ขนมเค้กจะออกหวานๆ กินคู่กับกาแฟขมๆ อร่อยมาก แล้วก็ทยอยใส่แป้งแล้วค่อยๆตีให้เข้ากัน ส่วนของไข่แดงเรียบร้อยละ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปตีไข่ขาวต่อ ตีให้ขึ้นฟูนะ จนตั้งยอดเลย โดยการใช้น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา จนตั้งยอดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก็เอาไปผสมกับไข่แดงที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะ ก็ใช้ตะกร้อมือนะนี่ ตีตีตีวนวนวนให้มันเข้ากัน พอเสร็จแล้วก็เทใส่พิมพ์แล้วก็เอาเข้าเตาอบแบบนี้เลย
Okay.
พิมพ์แล้วก็ได้แล้ว เดี๋ยวรอเค้กสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่หน้า โอ้ย ชอบกินมาก ในที่สุดเราก็ทำเป็น อีอี ตอนนี้ตัวเนื้อเค้กเราก็ได้แล้ว นี่ นุ่มมาก ทีนี้เราจะเอาบัตเตอร์ครีมที่เราทำไว้มาทา โอ้ยชอบมากเลยหน้าอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว หน้าจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เพราะว่ากำลังทาอยู่ดีๆ เดี๋ยวเอาก็คนส่งของมา เดี๋ยวก็โทรศัพท์เข้า ขนมเค้กจะออกหวานๆ กินคู่กับกาแฟขมๆ อร่อยมาก
Okay. Okay. Yeah.